เอเวอร์ตันเตรียมเสียกองหลังตัวหลักและแมนยูก็รอจังหวะนี้อยู่แล้ว แมนยูไนเต็ดพร้อมยื่นข้อเสนอ 50 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวจาราดแบรนเวตกองหลังดาวรุ่งของเอเวอร์ตันอีกครั้ง หลังดีลก่อนหน้านี้ถูกปฏิเสธในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้จะเพิ่งได้มัทไทเดอลิกและเลนี่โยโรเข้ามาเสริมแนวรับ แต่สถานการณ์ในแนวรับยังไม่นิ่ง ลินเดอเลิฟและอีแวนจอมหมดสัญญา ขณะที่โค้ชอย่างรูเบนอโมริมก็มีข้อสงสัยในบทบาทของลิซานโดมาติเนสและแบรนเวตกลับมาอยู่ในแผนเสริมทัพอีกครั้งเอเวอร์ตันเองก็มีแนวโน้มเปิดเจรจาแม้แบรนเวตจะยังมีสัญญายาวถึงปี 2027 แต่ด้วยปัญหาขนาดทีมที่เหลือนักเตะชุดใหญ่เพียง 11 คนในฤดูกาลหน้าการปล่อยตัวผู้เล่นบางรายเพื่อปรับโครงสร้างทีมจึงแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แมนยูมองว่าแบรนเวตคืออนาคตระยะยาวของแนวรับการแข่งขันระหว่าง 2 ทีมใหญ่นี้เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและดีลนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล